โอ้ โอ้
ตรงลำ
จันทร์สวยงามมาก
ข้าวโพด เอาเลยเปล่า
กดเลยค่ะ
หาเร็วยังไงก็เจอ
ใช่ค่ะ
พี่ท็อปอยู่ไหน
แถวๆนี้กำลังวิ่งมาแล้ว
ไปล่อผีซะ
อุ้ย
ไปไปแฟดไปตรงโน้น
พวกมึงกับกูเอาอีกแล้วนะ
กุมารกุมารไป
แต่งตัวดำเหมือนกัน
มึงอะไรแต่งตามกู
เพราะมันสวยสุดแล้วอะทรงเนี้ยทำไมเพื่อนอุ้มท้องมาอย่างนั้นล่ะ
กูซื้อก่อน
ตัวอะไรวะ
<laughs>
โอ้โห ยามาโอกะซัง
โอ้โห ไม่ดีเลย
ยามาโอกะซัง
โอ้โห ทำไมต้องมาลงใกล้ๆด้วยโอ้โห เฮ้ยไม่อุ้มว่ะ
หรอ
มันไปตามใครไม่รู้ว่ะ
กูกูกู โอ้ ไปไงเจอสเต็ปวางไม้ไป
ท็อปท็อปไปไปเอ้ยฟูฟูไปแตะเพื่อนให้หน่อย
มันยังไม่เต็มเลยผีวิ่งตามกูเลยเนี่ย ไว้ฟันไม่โดนว้ายไว้ตายแล้ว
สรุปตามใครอยู่เนี่ย
อุ้มเพื่อนเราวะ ท็อปอยู่ไหนอะ
กูอยู่กูอยู่ตรงเพื่อนตรงเพื่อนเดี๋ยวกูช่วย
เออเออเออกูจะเสร็จแล้วเดี๋ยวกูเรียกผีเอง
แมวไม่อยู่แมวไม่ขึ้นทำไมเพื่อนไม่ชูไม้ชูมือหน่อยวะ
อ๋อเจ็บ มันฟื้นยังวะ
มันอยู่ฝั่งโน้น ตรงบ้าน
อ่าไม่ได้ยินเสียงกูอะดิ
ไกด์มึงเจ็บเหรอ
ว้าย แกเจ็บมันไม่ได้ยินเสียงกูแต่ไม่ได้เห็นกูเลย
เป็นโง่
มันเห็นกูเลย
อะไรไม่เอาแต่ฮิวมาเอาแต่
มันบิงมาทางพวกมึงแล้ว
เออมันมาตีเครื่องกูแต่มันไม่เห็นว่ากูนั่งหลบอยู่
แล้วใครจะมาช่วยกูเนี่ย
มีใครอยู่ใกล้ไหมล่ะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลยกูไปเอง นี่จริงเลย
อีท็อปแอบตู้อ่ะกูฟ้อง
อุ้ย มึงเห็นเหรอ
ทำอะไรอ่ะ
เห็นอีควาย
ก็หัวใจกูเต้นน่ะ นั่นไงไอสัตว์เพื่อนล้มอยู่ข้างกูเนี่ย
เอาตีตกมาเหรอ
กูฮิวกูปั๊มไม่งั้นกูจะฮิวตัวเอง
ฮิวไปเลยฮิวแล้วนี่ ซ้ำดีกว่าถึงเวลา อยู่ไหนวะเมื่อกี้กูเห็นเครื่องอยู่แถวนี้
โอ้โห
ไกล
กายจูกไว้อีกายจูกไว้เพื่อน
มาเล่นจะใกล้กูเลยนะ
เหรอ
เป็นผีที่พวกเราไม่ชอบไง
มึงกูเจอโทเทมไฟกูเจอโทเทมไฟ
ตรงไหนตรงไหน
ตรงที่กูวิ่งผ่านเมื่อกี้
อีสัตว์
กูกูเองกูเอง
แล้วมึงรู้เหรอตรงไหน
กูล้มแล้วกูจะล้มแล้วแม
ไหนวะอีกาย
่ ตรงไปอีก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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลี้ยวมาทางกูดิตรงไปตรงฟางในฟางอยู่ในฟาง
แล้วมันวิ่งตั้งแต่ตรงนู้น
ฟางข้างหน้ากูเนี่ยเหรอ
ไม่ข้างหลังเนี่ยตรงที่มันกำลัง บอกยังไงดีวะ
จากมึงไปทางไหน
ไปซ้ายตรงฟางกลมๆ
เห็นกูแล้ว
ฟูฟูมาดึงหน่อย เออแถวนั้นแหละแถวนั้นแหละแถวนั้นแหละครับ
อ๋อ อือหือ
ไม่อุ้มด้วยอ่ะ โอ้โห กูตาย
ไว้มองไม่เห็น เพื่อนทำอะไรเนี่ย
อ๋อกูตาย มึงกูตายไวมากอ่ะ
ขับโคบไว้ยัง
ครบอยู่ครบอยู่ห้าสิบ
ไม่เห็น
เพื่อนมาเพื่อนอยาเพื่อนมาไอ้เพื่อน
ให้เพื่อนลงไม้ดิ
ผีไม่เห็นเพื่อนได้ไงวะ แขวนไปรอบหนึ่งยางยางกูยังไม่เคยแขวนเลย
มึงมาตรงไม้สิ
ทำไมไม่ทำไม่เป็นล้มตรงไม้วะ
นั่นน่ะดิ อีกแล้ว
อีไก่ตายเหรอ
อุ้มเพื่อนแล้วอุ้มเพื่อนแล้วกูตายไปแล้วอีดอกกูตายนานแล้ว
แค่เครื่องเดียวเองนะ เอา
แมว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 มาแมว
ไปตรงไม้ไปตรงไม้
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยท็อปหลบได้ ไล่อีฟุกแบบว่า ระยะประชิด ท็อปฮิวได้อ่ะท็อปพยาบาลหมดเขาไปตรงกระเป๋ากูมีพยาบาลนะ
กูใช้เข็มแดงไปเลย
อ๋อ ตามอีฟุก
มึงแล้วมันหายตัวมันไม่เห็นคนแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าต้องตามไป
เสียง
กูเอาเสียงเงียบมานะ
อุ้ย แต่มันก็จะฟังจากเสียงที่มึงโดดดังปักดังปัก
เออยังไงมันก็ตามหลังกูอยู่แล้วว่าตอนนี้
อีท็อปไม่ต้องปั่นหรอมั้งไฟเฟยอ่ะ
กูจะต้อง จะไปชาร์จ
อีรอบแรกเลย
ตายเหรอ ท็อปจะไปตายเหรอ
ใช่ ชาร์จ
ไปแกะโทเทมไฟเอาคะแนน พีไปแล้วพีไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
วิ่งดิวิ่ง
ตามใครตามใคร
กูตามกูตามกู
โดนไฟอยู่ไหนไกด์
ลบ หลังมึง ขอบแมนนี่เล่นไม่ได้แล้ว
โอ้มันขวางอะมึงล่างต้นมันขวางอะ
อีฟูทำอะไรเขาเล่นไฟเหรอ
ทำไมล่าง ทำไมล่างต้นมันขวางกูแบบนั้น
ตูมตาฟันทีเดียวล้มด้วย มีอีกอันหนึ่งอยู่กองฟางตรงแถวที่ท็อปโดนแขวน
โอ้
ไม่ต้องแอบตู้แล้วมั้ง
ก็เดี๋ยวกูจะวิ่งไป
แล้วมึงจะเข้าตู้ทำไม
กูไม่ช่วยเพื่อนคนนี้ที่ช่วยมึงเสมอมาเหรอ
ท็อป
หลัง เข้ามา
วิ่งนะวิ่งนะ
เทปเทป
วิ่งไป วิ่งไป
ไฟฟืบ <laughs> หัวขาด
โอ้เอาติดติดติด
มึงจะติด
โอ้โห
อ่ะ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 ไอสัตว์ หัวขาด
เอาอีนุ้นก่อนค่ะเอาอีนุ้นก่อนค่ะเอาอีนุ้นก่อน อีนี้เอาอีนี้ก่อน
ไกลมึงเห็นเปิร์กูแล้วมึงสะเทือนใจปะ
เห็นแล้วเพื่อน มีครบทุกสีเลย
ชอบสีสันเหรอ
มึงทำอะไรจะให้กูปั่นเหรอ
จะไปหาหลุมเขาจะปั่นนะ
อ้าวมึงรอดด้วยเหรอ อืม
อุ้ยไหลไหลลงเสาไปเลยเนาะ <laughs> ปานโดนไหลลงเสาไปเลย เขาแค้นอะไรมึงอ่ะเขาฟันมึงซ้ำด้วย
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่เอาเอาผีอื่นมึงดิ
น้องลีนอีกแล้ว
จริงเหรอ
เออ
นี่เราไม่ได้เกิดด้วยกันเหรอวะ
ก็ไม่มีใครเอาผ้าคลุมมา
อ้าวคุณไม่ได้เอามาเหรอ คุณนึกว่ากูติดมานะ
อืม มึงเหรอเมื่อกี้
เออ
ปั่นไปดีปั่นไปกูหาโทเทมไฟ
มันวืดมาแล้วไกด์นั่นไง
เออ กูตามไปแล้ว
อ๋อมันทำเครื่องระเบิดมาด้วยเว้ย ไอ้เหี้ย
เห็นมึงได้ไง
ด่านนี้ด่านสี่อะไรแล้วดูตัวกูสิ
ด่านนี้อีท็อปก็เนียนได้คนเดียวเลย
ใช่
มาใกล้จังอ่ะ
มึงจูบบ้างดิ
กูบ้างหนีเหี้ยอะไร
กูโดนอยู่คนเดียวกูก็สู้มันไม่ได้อ่ะ มันจะถึงหลังกูแล้วเพื่อ
อุ้ย
กูต้องเอาตายยากมาด้วยใช่ไหมเนี่ยมันไม่ทับกระสุกกำลังใช่ปะ
ครับ
โอ้ มันไม่ได้สักเครื่อง เมืองถอนเสา
ไม่ได้เอามา
อุ๊ยโดนแขวนไปแล้ว
ตามไปแล้วใครวะน่ะ
พร้อมลงไปเลยป่ะฟุก
เออมันกลับมามันกลับมา
เครื่องซ่อมโคตรยากเลยอะ
วาร์ปไปไหนไม่รู้ ไปแล้ว ออกจากบ้าน เรื่องเครื่องกูละมึง
เพลงอะไร แบบนึง
มันตีของตกมาเหรอ กูไม่ได้เอาของมาว่ะ เอ๊ยยังไงกันนะ
กูอีกแล้วเหรอ
เข้าบ้านไปแล้ว
กูก็เข้าบ้านไปแล้วเหมือนกัน
มึงจุ๊บอยู่ไหน
ในบ้าน
บ้าน
บ้านที่มึงเล่นแคชเชียร์กันน่ะเหรอ
บ้านเออ
เออ
กูต้องการคนฮิวให้
โอ้ยเหี้ยเอ้ย ลมไม้ก็ไม่ทัน
นี่แหละเพราะมันวิ่งเร็ว
เข้า วี ไอ พี ไปเลยแต่กูอะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งอีดอก
มันตีของตกปะ
ไม่ตกไม่ตก
ไปช่วยกายไปช่วยกาย เอามันไม่ไล่กูแล้วเหรอ
มันก็ไล่เพื่อนอีกคนนึงแล้วเขากลับมา พี่ฟุกเขาปั่นไม่สนใจใครเลยอีดอก
กูกูฮิวก่อนไม่ได้เหรอ
ได้ก็ได้
ก็กูโดนแล้วอะทำไมอ่ะ
อุ้มแล้วปะ อุ้มแล้วอุ้มแล้ว อุ้มมาทางนี้ด้วยครับ
เออมันขึ้นไหน
เข้าตู้ก่อนเข้าตู้เข้าตู้
เหรอ
วาร์ปแล้ว แอ๊ะ
เห็นไหม มึงไม่เชื่อกูอีกไกลว่าเข้าตู้ก่อน ปัก
ยัง
แป๊บนึงนะกูกำลังรักษาเพื่อนให้อยู่ เดี๋ยวให้มันไปช่วย เพื่อนกำลังไป
มึงอีตัวนี้โดนแขวนแล้วมันมันเศร้ามากเลยอ่ะมึงกูได้ยินมันร้องกูจะร้องไห้ แบบ
อีดอก
พรุ่งนี้วันเสาร์ใช่ไหม
ใช่
บอกกูที
มึงกูเฟสสองแล้วนะ
เพื่อนไปหรอกนะ
ไม่มีมาเลยจ้ะไม่มีละแวกกูเลย
อ้าว
สองแล้ว
ไก่เพื่อนโดนแล้ว
โฮปมึงเลือดเต็มอ่ะกูไปกูก็ล้มปะ
อีที่นั่งซ่อมอยู่ตรงนั้นคือใคร
กูนี่แหละ
บาปจัดจัด
ก็กูฮิวตัวเองไม่ได้ไงท็อป
ภาระเพื่อนเนาะ
มาถึงที่ท็อปไปเหรอ
กูเนี่ยแหละมันเจอกูแล้วเพื่อนกูจะไปช่วยมึงไม่ได้แล้ว
เจ็บหมดมันแคมป์เลยอ่ะ
หรอ
พี่ท็อปสงสัยว่ายาก
ไม่เป็นไรกูโอเค บอกแล้วถามมันเนี่ย
มีแต่หัวใจไม่เต้นใช้ไม่ได้มั้ง
เพราะมันอยู่กับกูเพื่อน
อีดอกเบียดกู
อุ๊ย อุ๊ยท็อปก่อน
รักกูจัด
ไปเพื่อน เราเจอน้องลินบ่อยไปแล้วนะ น้องลินนอนน้อยนะขอบตาดำจ้ะ ใช้เซรุ่มเซรั่มทาบ้างนะลูก
ฮิวตัวเองก็ไม่ได้ท็อปมีเป่าพยาบาล
น้องลินหนียากอ่ะ
ท็อปมีเป่าพยาบาลปะ
บิงไปแล้วจ้า
ท็อปมีเป่าพยาบาลปะมึงอะ
มีมีมี
โอ้ เขากูมีกระเป๋าพยาบาลมึงด้วย
แล้วเป็นอย่างไร
<laughs> ล้มนอนอยู่ตรงนี้
แล้วมึงจะมากับกูทำไมคะเพื่อนคะ
มาแล้วอีกายเสียง
เออ ทำไมเจอน้องลินสองตาติด
ตัวเดิมปะมึงได้ดูชื่อไหม
ดูดูดู ไหน
ตัวเดิมจริงเหรอ
ตัวเมื่อกี้ชื่ออะไร
ไม่รู้ ตัวดีมั้ง
ตัวอะไรนะ
ดีด็อกดีด็อก
อ๋อไม่ใช่อันนี้มันสแน็ค
แนทแจ็ค
สแน็คซิกเซอร์ที่อะไรไม่รู้
มาดึงหน่อย
ตัวมึงก็เนียนอยู่ไหนอีฟูเขาเกิดยืนกับกำแพงก็ดำเหมือนกัน
มันไล่เพื่อนแล้วเหรอ
มาแล้วน่ะ
อะไรไปเฮียละ
ปัก
ให้กูไปอีกหน่อยหนึ่งก็ไม่ได้จะโคง
อ้าว <laughs> ทำไมใกล้จังเลยอ่ะปู
ก็กูจะไปล้มไม้ไง
อ้าวแล้วตายเลยเหรอ
ตายสิคะหลายรอบแล้วค่ะ พอเอาตัวขาวๆมาก็เจอด่านดำพอเอาตัวดำมาก็เจอด่านขาวนะ
เออ เออซ่อมเสร็จแล้วว่ะ
เออ
ทำไมกระเป๋าพยาบาลมันกระจอกจังเลยอีฟุก
แล้วกระเป๋ากูอยู่ไหน
เออกูไปเปิดไอ้นี่มา
กดเข็มไปแล้ว
มึงถึงขั้นกดเข็มเลยเหรอมันยังเต็มอยู่เลยนะ
เออ ก็ไม่ไม่มีเวลาฮิวอ่ะอีดอก เอาเวลาไหนฮิวอ่ะ
ใจมันช่างโหดเหี้ยม
กูรอดนะเนี่ย ถ้าเพื่อนตาย
เพื่อนตายแล้วอีกไกลมึงรอดแน่นอน
ออกเลยแล้วกัน
เออออกเลยได้เล่นตามใหม่